สวัสดีครับ พบกับผมนะครับผมเซลบอมนะครับผมกับโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะครับ วันนี้นะครับเซลบอมจะพามาดูตัวนี้นะครับผมนี่เลยครับ ตัวโตโยต้ายาริสครอสของเรานะครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.5 นะครับผมตัว HEV ของเราครับหรือตัวไฮบริดของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นLuxury นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ลองมาดูกันว่าตัวนี้ลืมบอกไปตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับผมก็ให้อะไรมาบ้างครับอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวผมพามาดูครับตัวนี้ครับ อย่างหนึ่งเลย ตัวนี้ที่ได้คือจะเป็นตัวกล้องครับ จะเป็นกล้องรอบคันนะครับผมตัวนี้นะครับอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่สองก็จะมีตัวที่แถมมากับตัวรถก็จะเป็นตัว นี่เลย กล้องหน้ากล้องหลังจะมีแถมให้ในตัวรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะมีพร้อมไฟเลี้ยวของเรา ตัวนี้นะครับจะมีสัญญาณเวลากดแป๊บนึงนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมด้วยขอบแม็ก18ของเราตัวนี้ ปัดเงาสี two-tone นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความสวยหรูและดู เขาเรียกว่า ดูสวยขึ้นมากขึ้นครับผมก็วันนี้ก็เซลบอมอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมคือไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูด้านหลัง ตัวนี้ด้านหลังของเราก็จะ เพิ่มความคือตัว kick sensor ขึ้นมาผมตรงด้านประตูนะครับ ตัวนี้ก็ ปั๊บปุ๊บ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับผมตัวนี้นะครับ ระบบ kick sensor นะครับ ก็ถ้าอยากปิดก็ประมาณนี้เลยครับปั๊บ ประตูหลังก็จะเลื่อนปิดลงมาครับตัวนี้ ก็ จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ภายในก็ลองดูภายในก่อนนะครับผม ตื่นเต้นนิดหน่อยครับวันนี้ครั้งแรกเลยที่ไลฟ์สด ภายในก็จะเดินเบาะด้วยผ้า เป็นหนังโทษทีครับเป็นหนัง แล้วก็ ตัวนี้เลยก็จะมีปุ่มปรับ เป็นหนังแล้วก็จะมีเดินด้ายให้เป็นด้ายสีเทานะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่มความสะดวกสบาย ก็จะมีตัว นี้นะครับ ตัว cruise control ของเรา แล้วก็ตัวปรับเครื่องเสียงของเรานะครับผม ตัวของนี้จะเพิ่มมาคือจะเป็นตัวปุ่ม push start ให้นะผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ push start แล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็ 10 นิ้วนะครับผม เพิ่มความสะดวกสบายให้อีกระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ มีซันรูฟให้ด้วยนะครับผม แต่นี้ผมไม่ได้เปิดต้องกดก่อน ครับ กดปุ๊บ ซันรูฟก็จะเปิดขึ้นครับผม แล้วก็ปิดได้เลยครับ ครับผม จะเพิ่มความหรูหราขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับผมตัวนี้ฟังก์ชันครบนะครับ มา ก็ ตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นของตัว Yaris Cross ตัวนี้นะผมเป็นตัวไฮบริดนะครับ ก็ทักหาเซลล์บอมได้เลยผมเซลล์บอมยินดีให้คำปรึกษาและยินดีให้บริการทุกขั้นตอนนะครับผมก็ยังไงเซลล์บอมขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ